สวัสดีครับ จ่าบอยครับผม วันนี้จะมาขอพูดเรื่อง สูตรน้ำยาคาร์แคร์นะครับ สูตรน้ำยาเคมีคาร์แคร์ ซึ่ง เมื่อสักครู่นะครับได้ เคลียร์ปัญหาคลายปัญหาให้กับ บรรดาพี่ๆน้องๆนะครับ ที่กำลังจะทำคาร์แคร์หรือทำคาร์แคร์อยู่แล้วนะครับ แต่สนใจในสูตรเคมีของผมที่ผมสอนให้ฟรีๆนะครับ คือมันเกิดปัญหาขึ้นทุกวันนะครับ คือหนึ่ง ปัญหาจากการที่ ทุกท่านหลายๆท่านนั่นแหละ ไปซื้อเคมีนะครับ มาผสมเองตามสูตรที่ผมบอก แล้วบังเอิญมันเกิดปัญหาที่ว่า มันไม่ได้อย่างที่ผมพูดนะครับ เพราะงั้น ผมจะเป็นเคสบังคับหรือไม่ผมไม่บังคับนะครับ ผมอยากให้ท่านซื้อเคมีนะครับ จากผมไป ก่อน เอาไปทำดูนะครับ เอาไปทำดูแล้วค่อยเปรียบเทียบกับที่อื่นก็ได้นะครับ คือไม่อยากให้ท่านต้องมาเสียตังค์หลายทอดนะครับ หลายต่อ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมสอนไปมันมาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มพวกเราในกลุ่มไลน์นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ได้เข้ามา เพราะว่าหลายคนไลน์ผมหายไปนะครับ อาจจะยังติดตามตัวอยู่ หรือบางคนยังใช้เคมีไม่หมดนะก็เลยนิ่งๆไปนะครับ บางคนก็หมดก็สั่งเรื่อยๆ สั่งตลอดนะครับ ทีนี้ การซื้อน้ำยาเคมีที่อื่นมานะไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เคมีบางอย่างนะครับ บางร้านไม่มี เคมีบางตัวชื่อไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยเกิดความงง หลายคนนะครับ สารภาพกับผมวันละคนสองคน <laughs> เมื่อกี้เพิ่งสดๆร้อนๆนะท่านหนึ่งนะครับ โทรมาปรึกษาผมพี่จา ทำไมทำตัวนี้มาแล้วมันเป็นอย่างนี้บางตัวข้นเกินไป เหนียวเกินไป ผมก็คุยตั้งนานนะครับ ถามว่า ปกติไม่เป็นอย่างนี้นะแล้วพี่สั่งผมไปใช่ไหมเปล่าครับ <laughs> ไปซื้อตามสูตรที่ผมสอนโอ้โอเคเข้าใจแล้ว ผมก็ได้บอกเทคนิคไปนะว่าให้เขาดูให้เขาโชว์มาดูเลยว่าเขาซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อมาปุ๊บมันคนละเกรดแต่ทีเนี้ยนะครับ บางตัวใส่ผงข้นเยอะเกินไปนะครับแชมพูเกิดความข้นมันมี2เคสวันนี้นะครับ มีน้องทหารคนหนึ่งที่อยู่ลพบุรี ก็ เขามาถามผมว่ามันข้นอ๋อนั่นหัวเชื้อมันข้น แต่ว่าข้นไม่เหมือนกับของที่คนทำผิดนะครับทำพลาด ซื้อมาพลาดโดยการ ใส่ตัวหลักผิดกันนะครับ ผมก็แก้ปัญหาให้ทุกคนนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่าป้องกันการเกิดปัญหานะครับ ให้ สั่งน้ำยาจากผมไปเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้อุดหนุนผมแล้วล่ะนะครับ ผมมีส่วนลด มีส่วนได้ส่วนเสียเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวผมจะรวย ตอนนี้ในกลุ่มเยอะนะครับ ในกลุ่มเยอะมาก ในกลุ่มทางไลน์ประมาณ 70-80 คนนี่แหละนะที่ทำคาร์แคร์นะครับ แล้วก็ทาง Facebook อีกหลายร้อยคนเบ็ดเสร็จแล้วที่หายไปก็อยู่ประมาณสัก 400-500 คนที่เปิดคาร์แคร์ ส่วนคนที่โทรเข้ามาทักถาม หรือจำนวนสมาชิกที่ถามสอบถามเรื่องคาร์แคร์เป็นพันนะครับ เป็นพัน ซึ่งยังไม่เปิดก็มี จะทำธุรกิจส่วนตัวก็มี คือทำแบรนด์นั่นแหละเอาของไปแล้วก็ทำแบรนด์บางคนก็ใช้เองนะครับบางคนก็เป็นผู้ประกอบการรถรับจ้างมีรถหลายคันอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปใช้เองนะครับผมอันนั้นก็แล้วแต่ท่านจะไปใช้ผมก็ให้สูตรฟรีไปผมก็อนุญาตนะครับในการที่เอาสูตรเนี้ยไปทำแบรนด์ตัวเองหรือเอาไปทำเป็นการหารายได้เข้าตัวเองก็คือไปสอน นะครับฝึกให้ชำนาญก่อนนะครับเมื่อเป็นแล้วสามารถเปิดคอร์สสอนได้แล้วแต่เทคนิคของท่านผมให้ก็ให้ฟรีๆนี่แหละนะครับ ไม่อยากจะให้มันสาบสูญไปอย่างน้อยๆตอนเนี้ยมันก็ เริ่มแพร่กระจายไปได้ขอโทษนะครับสายตาผมมองไปที่ถนนนะครับไม่ได้มองที่กล้องวันนี้ขับรถอยู่วันนี้นึกได้ก็รีบทำไม่งั้นมันจะลืมนะครับมันจะลืมก็จะพูดหลายครั้งแล้วเรื่องคลิปนี้นะครับก็เลยไม่มีเวลาได้ทำคลิป ลืมซะมากกว่าก็ถือโอกาส แจ้งข่าวไปแล้วกันนะครับใครที่ทำคาร์แคร์ใครที่อยากจะเริ่มต้นนะครับใครที่ไม่มีความรู้เลย วันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งพี่สุมาลีจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแกเป็นครอบครัวที่ ป่าไม้ที่โดนช้างทำร้ายนะครับที่ออกข่าวกันลืมเนี่ยแกโทรมาหาผมแกก็เล่าให้ฟังว่าแกก็มีที่อยู่แปลงหนึ่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้เขาเช่าทำ ร้านยางอยู่แกก็ไม่มีความรู้เลยอยากจะเริ่มต้นยังไงจะช่วยได้ไหมน้องจ่าอ่ะผมก็ให้ความรู้ไปพี่ ก็ ถ้าคิดจะทำนะครับ เรามีความรักในอาชีพนี้ หรือไม่อยากจะทำหรือไม่ถ้าทำแล้วเนี่ยถามว่าได้เงินมันได้แน่ๆครับผม ได้แน่นอนอีกอย่างหนึ่งเป็นที่ของแกเองด้วยนะครับ ที่แกหน้ากว้าง20เมตรลึกเป็น100เมตรเลย ก็ถือว่าเหมาะนะครับแกก็เปิดร้านกาแฟจะให้เปิดร้านกาแฟไปด้วย ทีนี้การทำคาร์แคร์เนี่ย ปัจจัยหลักของมันนะครับคือการบริการ คุณจะบริการแบบหน้าบึ้ง หรือยิ้มแย้มแจ่มใสก็แล้วแต่ แต่ผมเนี่ยคาร์แคร์ผมเนี่ยหน้าบึ้งทุกคนเพราะมันเหนื่อย แล้วบังเอิญลูกค้ามันติดแล้วอ่ะนะครับติดแล้ว เขาก็เข้าใจเราแล้วนะเขารู้แล้วแหละว่าร้านนี้มันหน้าบึ้งเพราะรถเยอะ นะครับไม่ได้อวดตัวเองหรอกแต่มันเยอะจริงๆหลายๆคนที่เข้ามาก็รู้ๆอยู่นะคาร์แคร์ผมเป็นยังไงวันเงียบก็เงียบก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกวันทุกวันเลยมันก็มีบ้างวันที่เงียบ แต่ก็น้อยที่จะเงียบส่วนมากก็ standby อยู่ที่18 19ถึง30กว่าคันนะครับบางวันก็40กว่าคันก็มี เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยในช่วงนี้โควิดด้วยนะครับมันก็อาจจะ เงียบเหงานิดนึงก็ยังมีอยู่17 18คัน20ต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่โอ้60คันยังมีเลยนะครับ50 60นี่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วแต่นี้มันก็น้อยลงตามสภาวะ แต่ก็ยังมีลูกค้าประจำติดอยู่แล้วอย่างน้อยๆเนี่ยผมมีลูกค้าประจำมากกว่า 90% นะครับทำยังไงให้ลูกค้าประจำติดอยู่หมัดกับเราได้ก็เทคนิคต่างๆผมก็ได้สอนไปใน playlist แล้วก็ในกลุ่ม ตัวนี้ก็มีผู้ช่วยนะพี่หมู บ้านโป่งลูกศิษย์คนแรกผมเลยที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องเคมีตอนนี้แกจบงานอยู่ที่30กว่าคัน นะวันก่อน33คันมั้ง วันเสาร์ชนะผม22คัน โอ้ผม22คันเมื่อวานผมก็30คัน ประมาณนี้นะครับแล้วก็แกก็ให้ความรู้เสริมจากที่ผมสอนแกไป แกก็ช่วยผมตอบคำถามในกลุ่มนะครับสมาชิกใหม่แล้วก็บางทีคนก็ทำอยู่แล้วแต่เขาก็ทำไปเรื่อยๆตามที่เขารู้บางสิ่งบางอย่างเขาไม่รู้การใช้น้ำยายังไงตัวไหนก่อนหลังหรืออะไรเขาถามมาได้ตลอดนะครับผมจะเอาคำถามเหล่านั้นมาตอบให้คนอื่นในกลุ่มด้วย นะครับเฉพาะ ก็คือคลิปนี้มาเน้นย้ำเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาเคมีสูตรเคมีที่ให้ไปนะครับให้ไปฟรีๆจะหาซื้อเองก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไปซื้อได้แต่ในเมื่อมันเกิดปัญหาบ่อยๆเรื่องการซื้อเคมีมาแล้ว ทำไม่เหมือนกันโดนแนะนำจากร้านว่าไอเนี่ยก็ได้พี่อันนั้นก็ได้พี่แทนกัน ซึ่ง มันไม่ได้นะครับสูตรคนอื่นก็คือสูตรคนอื่น สูตรผมก็คือสูตรผมผมได้เพิ่มรสแล้วนะครับเรียนรู้เคมีบางอย่างมันเหมือนกันจริงนะครับแต่ว่ามาผสมตัวอื่นเข้าไปเนี่ยมันแตกต่างผลที่ได้อะมันไม่เหมือนที่ผมทำอ่ะเอาง่ายๆ มันก็พูดยากเนาะ บางคนก็เถียงผมนะไอ้พวกทำเคมีก็เถียงผมอยู่ มันก็อย่างนั้นแต่คุณขายเคมีอย่างเดียวคุณไม่ได้ทำคาร์แคร์เหมือนผมนี่ ผมปีที่9แล้วนะครับปีนี้คาร์แคร์เนี่ย ผมทำมาผมก็ใช้สูตรนั้นมาตลอดพัฒนาจากแรกๆเลย เอาลูกค้าไม่อยู่ผมใช้เวลาเกือบ2 ปีนะครับ หมดเงินไปเท่าไหร่สูญเงินไปเท่าไหร่ก็คือติดลบอ่ะ ต้องเอาเงินส่วนตัวจากธุรกิจผมส่วนตัวเนี่ยไปบริหารคาร์แคร์อุ้มไว้เพื่อเอาลูกน้องอยู่เพราะลูกน้องเมื่อก่อนเนี่ยผมลูกน้อง30บุคคลนะครับในการทำธุรกิจส่วนตัวผมก็คือพวก รื้อโครงสร้างขายของเก่า มูลของเก่าอะไรพวกเนี้ยหรือแหลก <laughs> แต่นี้มันธุรกิจมันไปไม่รอดเรื่อง ยุค7 ปีนี่แหละอะไรก็แล้วแต่คิดเอาเอง <laughs> มันซบเซาลงเรื่อยนะครับแย่กันหมดลงทุนก็เยอะผม หมดเงินไปหลายหลายสิบล้าน ในเคสนี้นะครับเกี่ยวกับพวกของเก่าเนี่ยก็ต้องยอมถอย กลับมาตั้งหลัก เอาที่ตัวเองแบบถนัดก่อน ที่ประคองตัวเองได้ก่อนก็มาทำคาร์แคร์ก็มีมาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าก็ประคองไปเรื่อยจนผมมาเอาจริงจังกับคาร์แคร์ช่วง ปีที่2ที่3นี่แหละคาร์แคร์ผมเปิดได้มาประมาณ9 ปีแต่ผมเพิ่งมาล้างรถเองประมาณปีที่4ที่3ที่4นะครับที่4มั้งมันปีที่4นี่แหละมาล้างเองมาลุยเองทุกอย่างมาทำดูแล้วมันไม่ได้ไม่น่าลูกค้าถึงไม่ติด โอ้รถแต่ละคันลูกน้องทำแบบลวกๆมันไม่ติดอ่ะนะครับน้ำยาก็มีผลนะครับน้ำยายางเขาผมเห็นรถวิ่งผ่านลูกค้าวิ่งผ่านล้างไปเมื่อวาน วันนี้เห็นผ่านไปทำงานทำไมยางไม่ดำวะ <laughs> ลูกค้าก็ไม่ติดบางคนเขาก็ล้างเพราะเขาไม่รู้จะไปไหนเพราะบ้านเขาอยู่ใกล้ๆ อันนั้นก็มีส่วนนะครับหนึ่ง ปัจจัยหลักในการทำคาร์แคร์ บ้านใกล้สะดวก นั้นในชุมชนเหมาะที่สุดนะครับต่างจังหวัดก็ได้อย่าตอนยุคนี้อย่าไปคิดว่าฉันอยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกฉันทำคาร์แคร์ไม่ได้ นั่นแหละที่ผมอยากจะไปทำ บอกไว้เลยว่าคนซื้อรถมาเนี่ยขยันล้างรถไม่กี่ครั้งหรอกครับ โอ้ยรถใหม่ๆเนี่ย ข้างประตูเนี่ยมีแต่ แว็กมีแต่ ยางดำยี่ห้อแบรนด์ดีๆ ผมเห็นลูกค้าประจำผมกลับมา 7-8 เดือนก็ยังอยู่เท่าเดิมอยู่เขาไม่ใช้ <laughs> เฮออยู่ครับเฮอรถใหม่ เฮออยู่ล้างเองทุกอย่างทุกระเบียดนิ้วไปมาสักระยะหนึ่งก็ คาร์แคร์ ดังนั้นรถเนี่ยนะครับมันออกทุกวัน มันมีทุกวัน ซื้อทุกวันแหละเอาง่ายๆบ้านละหลังคันหนึ่งก็มีอย่างน้อยคันหลังหนึ่งต้องมีคันหนึ่งแล้ว นะครับจะไปไหนเสีย แถวชุมชนน่ะนะครับแถวบ้านตัวเองบ้านนอกต่างจังหวัดก็แล้วแต่ได้หมด วันหนึ่งคุณไม่ต้องเอาเยอะหรอก คุณตั้งโควต้าไว้10 คันก็พอแล้ว นะถ้าต่างจังหวัดเนี่ยที่ตัวเองด้วย อาจจะเช่าถ้าเช่าที่ก็มันก็ไม่แพงเหมือนในกรุงเทพ ในเขตในเมืองนะครับ ถ้ายิ่งที่ตัวเองเนี่ยโอ้โหคุณเอาน่ะ คุณกินได้ระยะยาวคุณยังมีเวลาช่องว่างไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้อีกแล้วก็สูตรที่ผมสอนให้ไปเนี่ยมันก็สามารถทำอย่างอื่นได้อีก นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยาก คาร์แคร์เนี่ยบางคนกลัว ผสมไม่เป็นครับพี่จ่ากลัวทำไม่เป็นบอกไม่ต้องกลัวผมอยู่ทั้งคนนะผมทิ้งหลักสูตรทิ้งตำราไว้ให้ใน YouTube แล้ว ในกลุ่มผมก็ส่ง playlist ไปให้ดูใครที่ยังมีคน add มาใหม่เรื่องคาร์แคร์ผมเยอะมาก วันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่คน นะครับในกลุ่มผมก็มีสมาชิกอยู่ตอนนี้นะครับในกลุ่มไลน์มีสมาชิก ที่ทำคาร์แคร์เลยนะครับ ตอนนี้77คนในกลุ่มนี้ แล้วก็ใน Facebook ที่ทางข้อความที่ผมยังไม่ได้ดึงเข้ามาอีกหลายร้อยคน ที่ทำคาร์แคร์นะครับทำธุรกิจคาร์แคร์เลย เนี่ยพี่หมูวันโป่งเขาก็ให้ความรู้ไปเนี่ยเขาก็ แจมไปกับผมเนี่ยพวกยางพวกอะไรเงี้ย กระสูตร ถ้าคนมองอีกแง่หนึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนกับ หน้าม้าขายของผมไม่ได้ขายของเลย นะครับผมมีสูตรให้คุณแล้วก็ผมก็ส่งจากบริษัทเอาสูตรผมเนี่ยให้บริษัทพี่จะส่งชุดนี้ไปให้เขาหน่อย นะครับ แต่ท่านไปซื้อเองเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อการเสียเวลาถามว่ามันบางคนมันก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ถามผมมาก็คือไม่ได้แหละถ้าคนเขาได้แล้วเขาก็โอเคเขาก็เงียบไปเขาก็ไปทำนะครับ อย่าเนรคุณผมเลย <laughs> สูตรก็ให้ฟรีความรู้ก็ให้ทุกอย่างยังจะคิดเนรคุณผมอีกบริษัทใหญ่บางบริษัทเนี่ยโอ้โหรู้มากเลยมี สูตรผมนี่แหละเขารู้อยู่พวกนี้เขาฉลาดหากินผมก็ให้ในเมื่อผมมีเจตนาจะให้แล้วก็ให้เลย นะครับให้ไปแล้วคุณก็ไปลอกเอาทุกอย่างมีหลายคนผมรู้อยู่ที่เอาไปทำเพราะว่าผมไม่ได้มีความลับอะไรผมไม่ได้กักแค่บางอย่างที่เป็นลับสุดยอดเนี่ยผมก็กักเอาไว้เหมือนกันนะครับ มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ตัวกักลับสุดยอดของผม นะครับผมก็กักเอาไว้ เพื่อบอกให้ลูกศิษย์ อย่างเดียวอันนี้ถึงค่ายนะครับพอดี มา ทำงานช่วงบ่ายนะครับ ก็บอกทุกคนนั่นแหละบอกคายให้หมดอันนี้อย่างนี้งี้นะถ้าชอบเข้มข้นก็แบบนี้แบบนี้นะถ้าชอบอ่อนๆนุ่มๆก็แบบนี้แบบนี้นะ อะไรประมาณนี้ครับผม คือไม่ได้กักหรอกก็เต็มที่เต็มใจที่จะให้เลยแต่บางคนน่ะ คือผมความเห็นกับตัวคนมันมีอยู่แล้วหลายคน คนที่เขา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเราเขาก็มีอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ให้แล้วเนี่ยมันก็ต้องได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีๆกลับมาอยู่แล้ว นะครับ ผมได้โอกาสจากทางบริษัทที่เขา ทุ่มเท การส่งน้ำยาให้ผม จากที่ผมจะต้องซื้อแพงๆเดือนละ 3-4 หมื่นผมซื้อเดือนละหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับมันถือว่าผมก็โอเคได้ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละเข้ามาช่วยเห็นไหมครับผลจากการให้ นะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ 6.6 ครับ
เรียบร้อยครับ
ผลจากการให้นะครับมันก็ได้กลับมาในสิ่งที่ดีๆจากลูกศิษย์ลูกหา หลายคนมาเยี่ยมมาหาผมโอ้โหซื้อกระเช้าซื้ออะไรมาให้โอ้ขอบคุณมากไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับ ผมไม่ได้ทำไม่ได้ให้แล้วเพื่อคาดหวังอะไร นะครับในเมื่อท่านอยากให้ด้วยใจผมก็ยินดีรับนะครับแต่ไม่จำเป็นผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการทำงานมีรายได้ จากสูตรที่ผมให้ไปนั่นแหละคือความสุขของผมนะครับเห็นรอยยิ้มจากความหวังของท่านที่ว่าเฮ้ยฮึดขึ้นมาสู้สักตั้งหนึ่งเว้ย นะครับคาร์แคร์เนี่ย ไหนๆก็สร้างมาแล้วอะไรแล้วอย่าไปท้อถอยมันยังไงก็หากินได้ แทนที่บางคนเนี่ยมีกำลังพลมีลูกน้อง4 5 5 คน 6 คนนะครับก็ลดลงมาให้เหลือไม่กี่คนแต่ได้คุณภาพ นะครับคนเยอะบางทีมันพันมือกัน หน้าที่ตำแหน่งไม่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวก็ หลงลืมไอ้นั่นทำนี่หรือยังไอ้นั่นทำนี่หรือยังมันเป็นได้อย่างนั้นไป นะเพราะงั้นการทำคาร์แคร์เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะแต่คนเยอะมันก็เสร็จเร็วนะครับแต่บางครั้งมันก็ทำให้งานมันออกมาไม่สมบูรณ์นะครับของผมเนี่ยบางทีล้าง2คนด้วยซ้ำไปนะครับ2คนหลักๆก็คือมีแม่บ้านกับ ลูกน้องผมคนหนึ่งที่อยู่มานาน นะครับขนาดผมเองยังล้างสะอาดกว่าลูกน้องผมที่อยู่9 ปีเลย บางครั้งผมต้องไปตามซ้ำให้ ไอ้ขอบไอ้เวลาล้างแชมพูเนี่ยมันถูเร็วมันถูลวกผมก็ไม่ได้ว่าก็เคยเอ็ดอยู่กลัวมันน้อยใจ <laughs> ก็เลยแอบซ้ำเรื่อยนะครับซ้ำอยู่เรื่อย นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมาแนะนำให้เข้าใจเรื่องเคมีคาร์แคร์เพื่อไม่อยากให้เกิดปัญหาซ้ำซากเกี่ยวกับซื้อเคมีมาแล้วทำไม่ผิดซื้อมาก็แพงนะครับก็ ต้องมาเสียเวลามาซื้อใหม่อีกอะไรเงี้ยก็ไหนๆท่านก็จะซื้อแล้วนะก็ซื้อของผมไปเลยจบนะครับซื้อไปเลย ผมก็จะให้บริษัทส่งให้ถึงท่านถึงบ้านนะครับเสร็จแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็วิดีโอคอลมาหาผมผมก็จะดึงเข้าไปในกลุ่ม LINE เพื่อเอาคำถามเหล่านั้นลงมาเผื่อคนอื่นเขาด้วยนะครับคนอื่นเขาได้รู้คำตอบจากผมหรือจาก ทีมงานที่มีประสบการณ์จากลูกศิษย์ลูกหาผมนี่แหละ หลายๆคนที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บอุ้ยมันต้องแก้อย่างนี้นะครับบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะไม่รู้นะครับหรือรู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะรู้ไม่ทันรู้ไม่ถึงเพราะว่ายังไม่เจอ ก็จะได้เอาประสบการณ์หรือคำถามเหล่านั้นมาค้นหาคำตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ เจริญพร